สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรคำนวณเลขเด่นล่างนะคะ คลิปนี้จะมี 2 สูตรนะคะ เป็นสูตร 3 ตัว สูตรที่ 1 นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เลขที่ออกนะคะ 67 เลขเด่นที่ได้นะคะคือ 4 5 6 เลขเด่นที่เข้านะคะ 6 เลขที่ออกนะคะ 91 นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ 901 9 นะคะ เลขเด่นนะคะ 4 5 6 นะคะ เข้าที่ 4 แล้วก็ 6 เลขเด่นที่ได้นะคะ 4 5 6 6 นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ 4 5 6 เลขเด่นที่ได้นะคะ 4 5 6 6 นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ 901 1 นะคะ เลขเด่นนะคะ 901 นะคะ 9 แล้วก็ 1 นะคะ เลขเด่นมาด้วยกัน เลขเด่นนะคะ 4 5 6 5 นะคะ เลขเด่นนะคะ 901 นะคะ 9 เลขเด่นนะคะ 901 1 นะคะ เลขเด่นนะคะ 901 9 แล้วก็ 0 งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เลขเด่น 4 5 6 นะคะ 4 อันนี้คือสูตรที่ 1 นะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรที่ 1 นะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ 9 นะคะ คูณ 5 บวกด้วย 4 9 5 45 นะคะ บวก 4 เป็น 49 ตัด 4 นะคะ 9 บวก 1 ได้ 10 ใช้ 0 นะคะ 0 บวก 1 ได้ 1 เลขที่ออกนะคะ 09 ถัดจากงวดนะคะ รางวัลเลขท้าย 61 งวดถัดมาก็เป็น 09 นะคะ เลขเด่นมาด้วยกัน งวดถัดมานะคะ 0 คูณ 5 นะคะ บวก 4 0 คูณ 5 ได้ 0 นะคะ 0 บวก 4 นะคะ ได้ 4 4 บวก 1 นะคะ ได้ 5 5 บวก 1 นะคะ ได้ 6 เลขที่ออกนะคะ ถัดจากงวด รางวัลเลขท้าย 09 นะคะ ก็คือ 43 เข้าที่ 4 นะคะ หลักร้อยนะคะ 3 คูณด้วย 5 นะคะ บวกด้วย 4 3 คูณ 5 นะคะ ได้ 15 นะคะ บวก 4 เป็น 19 เลขเด่นตัวแรกนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ คือ 9 นะคะ 9 บวก 1 นะคะ ได้ 0 0 บวก 1 ได้ 1 อันนี้คือสูตรที่ 1 นะคะ เด่น 9 0 1 นะคะ เลขเด่นล่างนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ สถิติย้อนหลัง รางวัลเลขท้ายนะคะ 14 นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ 791 1 นะคะ เลขเด่นที่ได้ 135 นะคะ เข้าที่ 1 เลขเด่นที่ได้นะคะ 680 เลขเด่นที่ได้นะคะ 579 เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ 246 เลขเด่นที่ได้นะคะ 579 เลขเด่นที่ได้นะคะ 345 วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรที่ 2 นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรที่ 2 นะคะ ใช้หลักหน่วยบนหลักสิบล่างนะคะ 9 บวกด้วย 6 นะคะ ได้ 15 นะคะ ตัด 1 นะคะ 5 บวกด้วย 2 นะคะ ได้ 7 7 บวก 2 นะคะ ได้ 9 เลขที่ออกนะคะ ถัดจากงวดรางวัลเลขท้าย 61 นะคะ 3 นะคะ บวก 0 ได้ 3 นะคะ บวก 2 ได้ 5 นะคะ บวก 2 ได้ 7 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 4 3 5 นะคะ 5 บวกด้วย 4 นะคะ ได้ 9 9 บวก 2 นะคะ ได้ 1 2 บวก 2 นะคะ ได้ 3 เลขเด่นสูตรที่ 2 นะคะ เด่น 9 นะคะ 1 นะคะ 3 คลิปนี้นะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ ได้ 901 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะ ได้ 913 ก็จะชนกันที่ 9 แล้วก็ 1 นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ